เนี่ยยังเปิดไมค์อยู่
ครับก็สำหรับท่านใดที่กำลังครับ
เปิดเลยใช่ไหม ครับผม
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวสวยๆหลังใหญ่ๆ
อ่า ครับผม
สภาพพร้อมเข้าอยู่ไลฟ์สดนี้ตอบโจทย์แน่นอน
นี่ ครับผม
นะครับ ก็แดดออกแล้ว
แดดออก
นะครับ ก็ ช่วงที่ผ่านมาก็ น้ำท่วมนะเชียงมงเชียงใหม่อะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ใช่ ก็ น่าเห็นอกเห็นใจเนาะก็ช่วยดูแลกันไป
แต่ก็ตอนนี้เริ่มยุบแล้วล่ะนะครับก็อย่างที่บอกก็
อืม
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ซึ่งวันนี้
ครับผม
ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยเยอะๆและที่สำคัญทำเลใกล้ตัวเมืองอุตรดิตถ์นะ
ครับ ใช่
เนื้อที่เยอะเนี่ยต้องหลังด้านหลังเรา
นี่ ครับผม
อ่ะเราอยู่ที่ไหนพี่โอ
บ้านตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลท่าเสานะครับบ้านหนองหินหนองห้า
ครับ ใช่
ครับผมก็เข้าออกได้หลายช่องทางนี่รอบๆหมู่บ้านเนี่ยดูทำเลบรรยากาศเนาะ
หมู่บ้านคนอยู่เต็มนะ
บ้านอยู่เต็มนะคะอ่า
บ้านสวยด้วย บ้านสวยหลังใหญ่เนื้อที่เยอะตามแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ครับผมแล้วก็ไม่วุ่นวายบรรยากาศดี
ใกล้เลยบ้าง เดี๋ยวเดินไปคุยไปด้วยพี่โอมา
ใกล้ก็หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะร้อนไม่ใช่เครื่องโทรศัพท์นะ
อืมเนี่ย คนนี่แหละ
<laughs> นี่ก็พามาก็ใกล้หนึ่งอ่าสำนักงานเทศบาลตำบล ท่าเสานี่
เด่นๆเลยใบพัดใหม่
แล้วก็ติดถนนบายพาสใหม่
ใช่
นี่เขาออกสะดวกเดี๋ยวก็ใกล้กับ อ่าไทยวัสดุที่กำลังจะสร้างกันเนาะ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือตามทางนี้ก็เข้าออกได้สองทางนะเข้าออกชุมชนบ้านหนองห้าได้ด้วยหรือไม่ก็เข้าหนองหินซอยสี่ได้
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับก็ถ้าใครมาไม่ถูกก็ก่อนถึงมนชยาหนึ่งก่อนถึงมนชยาไอ้ก่อนถึงสายค้ากุ้ง
อ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามา
หนองหินซอยสี่เลี้ยวเข้ามานะครับ
ก็เส้นทางนี้ก็สามารถนี่เลยไปออกไปลับแลมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนี่ไปเลยครับผม
หนองห้า ใช่ครับมาพูดถึงรายละเอียดตัวบ้านกันสักนิดนึงแล้วกัน
ครับผมบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับปลูกบนเนื้อที่
เนื้อที่เนื้อที่ ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางวานะครับพื้นที่ช้อย
หนึ่งงาน
ครับผม
หนึ่งงาน
หนึ่งงานห้าสิบเก้า
โอ้โห
ตารางวา
เยอะนะ
ครับผม
ก็คือตามรั้วนี่เลยใช่ไหมพี่โอ
พื้นที่ใช้สอยโดยรวมนะครับเฉพาะตัวบ้านเนี่ยประมาณห้าเอ้ยประมาณสามร้อยห้าสิบห้าตารางเมตร
ครับ
ครับผมส่วนตัวโรงจอดรถก็สามารถจอดรถได้สองคันก็อันนี้ก็ประมาณสามสิบตารางเมตรอ่าครับผม
นี่เลย จอดโชว์เลย นะครับด้านข้างนี้ก็สามารถใช้จอดมอเตอร์มอเตอร์ไซค์หรือว่าใช้ทำทุกอย่างได้หมดก็คือเป็นบ้านสองชั้น
ครับผม
เป็นโรงจอดรถแยก
อ่า
นะครับเนื้อที่สอยเยอะๆนะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆ
สวยงาม
ติดถนนสามด้าน
ติดถนนสามด้าน
ติดถนนสามด้านนะครับเป็นคอนกรีตนะ
บอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้คุ้มค่า
สาธารณูปโภค
อืม
ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตครบเข้าออกสะดวกสบายที่สำคัญเนี่ยอยากให้ดูเลยรั้วรอบขอบชิด
ครับผม
นะครับใครที่ชอบแบบความปลอดภัยเนี่ยปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ในส่วนที่เป็นรั้วเนี่ยก็คือเป็นคอนกรีตนะครับ footing เป็นคอนกรีตแล้วก็ตัวตัวรั้วเนี่ยก็เป็นในส่วนที่สแตนเลสนะครับ
อ่า สแตนเลสนะครับนี่แล้วก็มีอ่า
นี่ต้องต้องให้เขามาดูจากฝั่งนี้ใหญ่มากนะให้ดูจากบรรยากาศนี่เลย
ครับผม ใหญ่ใหญ่เป็นประตูรั้วนะครับอ่าเป็นประตูรั้ว
เราขอเข้าร่มนิดนึงแล้วกันนะครับ
รีโมทก็
ใช่
พื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับแล้วก็แบ่ง
ใหญ่ นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะเขาวางผังบ้าน
ดี
ไว้ดีเลยนะ
เขาไว้มุมหนึ่ง
ไว้มุมหนึ่งเลย
คือถ้าเกิดใครมาเนี่ย อยากจะสร้างบ้านเพิ่มอีกหลังหนึ่งนี้ได้นะ
ได้เลยขวามือ
ได้นะได้นะ
หลังใหญ่เลย
ได้เลยนะ
บอกเลยว่าหลังนี้แบบ
เราเอาโรงจอดรถไว้ตรงกลางเนี่ยได้เลย
คุ้มมากนะ
ได้เลยครับเพราะโรงจอดรถตัวโรงพูดถึงตัวโรงจอดรถแล้วกันนะครับเข้ามาจากตัวบ้านเนี่ยก็ประตูขนาดใหญ่นะหกเมตรประตูอะ
แล้ว อ่า ครับผม ใช่ใช่
ใช่พี่โอเข้าออกสะดวกสบายเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกสบายแล้วก็เป็นประตูรีโมทติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวโรงจอดรถเนี่ยเป็นแบบแยกจะออกจากตัวบ้านนะ
ครับผม อ่า ครับ
ก็คือดูอลังการสวยๆละก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นโครงเหล็กนะด้านบนแล้วก็ด้านฝ้าเนี่ยก็ใส่เป็นตัวเป็นอ่าเป็นแบบฉาบเรียบนะครับเป็นซีไลน์ไว้ให้เรียบร้อย
ครับผม แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับคุณเห็นตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วดูหลังคานะครับอ่า
ครับ
เป็นหลังคาซีแพคนะครับขนาดโรงรถเขายังทำอย่างดีเลยบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้คุ้มค่าคุ้มราคานี่บอกได้เลยนะ
เป็นซีแพคนะ ใช่ ถูก ใครที่ชอบพื้นที่เนื้อที่เยอะพื้นที่ใช้สอยเยอะคุ้มหลังเนี้ยเพราะตัวบ้านเนี่ยเท่าไหร่พี่โอรวมโรงจอดรถ
ครับผม รวมรวมจอดรถน่ะเนื้อที่ใช้สอยประมาณสี่ร้อยตารางเมตรเลยนะ
ประมาณสี่ร้อยเลยแต่ตัวบ้านเนี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยตารางเมตรเลยนะ ใช่ใหญ่มากนะ
สามร้อยห้าสิบคูณสักหมื่นสองแล้วกัน
ครับผมเอาลองคูณเอา
เนาะ สามร้อยห้าสิบคูณหมื่นสองไปแล้วกันถือว่าตีเป็นบ้านมือสอง
นี่ ครับผม
นะครับแต่หลังนี้ประวัติเป็นยังไง
ประวัติดีนะครับเป็นบ้านมือหนึ่งเจ้าของอยู่เองนะครับพอดีอ่ะเจ้าของได้ย้ายถิ่นฐานก็คือ
ครับ ไปกลับแกกลับไปอยู่ภาคท่า
กลับไปอยู่
อำเภอภาคท่าอ่า
บ้านเกิดอ่าซึ่งตรงเนี้ย
แต่ก็หลังนี้คือสร้างไว้
จริงๆอะสร้างไว้อยู่กับลูกๆแต่พอดีลูกๆเนี่ยเขาไม่ได้กลับมาอยู่แล้วตัวเองก็อายุมากก็อยากกลับไปอยู่กับญาติ
ครับ อืม ใช่ ถ้ามันถ้านั้นก็คือมั่นใจเรื่องประวัติได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูถึงเรื่องตัวบ้านพอเราเดินเข้ามาจากตัวโรงจอดรถที่เราฝั่งก็เดินเข้ามาถึงตัวบ้านตัวบ้านก็ถูกยกระดับเป็น
ครับผม ครับ
step ตัวนี้ก็เป็นชานพักอยู่ตรงหน้าบ้านต
สเต็ป ครับผม
ัวนี้ก็ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยนะครับเป็นแบบกันลื่นเป็นลายหินนะแล้วก็ตรงหน้าบ้านก็รอบรอบบ้านก็เป็นหลังคาโพลีเป็นโครงสแตนเลสตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับผมบอกเลยชุดนี้เนี่ยรอบบ้านเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีสี่ห้าหมื่น
อ่า ครับผม อ่า ใช่ใช่ ก็ เอาง่ายๆแค่คุณเข้ามาบริเวณตัวบ้านคุณก็รู้ได้เลยว่าบ้านหลังนี้ใช้ของดีแน่นอน
ของดี
ตั้งแต่รั้วอ่ากระเบื้องโรงรถดูอ่า
ครับ
ทุกอย่างไม่ต้องบอกเลยว่าภายในจะดีขนาดไหน
ส่วนตัวบ้านภายนอกก่อนแล้วกันนะครับภายนอกก็เป็นสีครีมตัดด้วยสีโออ่าเป็นสีโอรสตัดด้วยสีครีมนะครับสีนี้ก็ดูแบบคลาสสิกนะก็คืออ่ะเป็นแบบสวยๆแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับส่วนตัววัสดุอุปกรณ์เดี๋ยวบอกให้พี่โอแนะนำเข้าไปเลยแล้วกัน
ครับผม ครับผม อ่า ครับผม ประตู นี่ประตูประตูไม้อย่างดีนะ
ประตูไม้ตัดกระจกชุดนี้ต้องมีประมาณห้าหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น
โอ้โหใหญ่มากนะบอกเลย
เป็นเป็นแบบเป็นแบบเปิดสองฝั่งอ่ะ
นี่ อันนี้เปิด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 เขาล็อกไว้ไอ้
เป็นแบบเปิดสองฝั่งอ่าพี่โออย่าไปดูพี่โอชอบความรุนแรง
ครับผม นี่เดี๋ยวจะชากอย่างเดียว
จะกระชากเลย
<laughs> ขาดขาดฉีกเอ้ย แต่ขาดหมด
ประตู ไม่แต่ไม้ดีเลยอะไรดีเลยก็ชุดนี้นี่อลังการงานสร้างนะครับก็
ครับผม
คือตอนเขาซื้อมาก็จะเป็นชุดใหญ่แบบนี้เลยเรามีเฟียมด้านบน
อ่า ใหญ่มากนะประตู
มีช่องบาง ชุดนี้ต้องมีห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นต้องมีนะครับ
ใช่ใช่ใช่แข็งแรงมาก
ใช่
เจ้าของบอกเลยว่าเสียดายมากๆกับราคานี้นะแบบว่าแต่ว่าเนาะก็ไม่ได้ใช้แล้วว่าก็ต้อง เข้ามานี่บอกเลยโอ้โห
เจอกับโถงหลักนะเดี๋ยวผม
เป็นบ้านโถง
อ่าเดี๋ยวผมพูดถึงตัวโครงสร้างบ้านหลักก่อนแล้วกันเดินเข้ามาภายในตัวบ้านเจอกับตัวห้องโถงหลักนะครับพื้นทั้งหมดของในบ้านนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นแกรนิโต้นะครับหกสิบคูณหกสิบ
อ่า ครับผม ครับ ครับ
เป็นสีขาวครีมนะครับตัวฝ้าเป็นแบบอ่าซีไลน์เป็นตัวฉาบเรียบนะครับแล้วก็เป็นระบบไฟเป็นแบบดาวไลท์นะครับติดตั้งให้เรียบร้อย
อ่า ครับผม
นะ โอ้สวยนะครับ
สวยมาก
แล้วเนี่ยพี่โยผ้าม่านอะไรพวกนี้
ผ้าม่านเหล็กดัดที่ติดอยู่นี้ก็คืออ่ายกเว้นเฟอร์นิเจอร์นะก็ยกก็แถมให้
โอ้เดี๋ยวเปิดเนี่ยแค่เปิดผ้าม่านนี่คือสว่างเลยนะ
ครับผม สว่าง กว้างนะ
ใช่
ครับผม
มาพูดถึงตัวห้องโถงหลักตัวนี้เอาไว้รับแขกชุดที่หนึ่งใช่ไหมพี่โย
อ่าเป็นห้องรับแขกดีๆเลย
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โยฝ
นี่เลั่ยขวามือเข้ามาจากตัวโถงในบ้านนะครับเลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือนี่เป็นห้องรับแขกหรือเป็นอ่า
งนี้
ทานข้าวก็ได้ก็คือ
เป็นโซนที่หนึ่งนะผมว่าโซนนี้เหมาะสำหรับเป็นรับแขก
ใช่เป็นโซนเป็นโซนนั่งเล่นนะ ครับผม
เป็นห้องรับแขกห้องทำงานเหมาะมากห้องนี้เอาไว้รับแขกแบบ
อ่า
private หน่อย
แต่ที่เห็น
ครับ
โซฟาเลยนี้ไม่ได้แถม <laughs> เขายังไม่ได้ขนไป
ไม่ได้นะแต่ก็อันนี้จะจัดผังบ้านตัวตัวฝ้าก็เป็นแบบเล่นระดับไว้ให้ด้วย
<laughs> ครับผม อ่าครับผม
นะครับก็ดูเรียบหรูนะครับ
ห้องนี้ห้องรับแขกนี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับประมาณโอ้โหสี่คูณสี่คูณหกได้สี่คูณห้าอ่าใหญ่ใหญ่มากนะนี่นี่จะเปิดให้ดู
ครับ ใช่ครับ ประมาณสี่คูณหกเมตรครับผมนับกระเบื้องเมื่อกี้ละครับผมใช่ครับตัวบ้านตัวห้องนี้ก็
ครับผม
ถ้าเป็นห้องทำงานห้องรับแขกหลักเนี่ยเหมาะที่สุดละเดินเข้ามาเพราะจะนั่งกันตรงกลางบ้านอาจจะเป็นแบบนั้นหน่อยแต่ตรงเนี้ยใช้เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับผม
ห้องรับแขกแบบ private หน่อยผมว่าเหมาะมากๆนะครับ
อ่า ครับผม
ใช่
นี่ถัดจากเข้ามาตัวบ้านเจอห้องโถง
ครับ
ห้องรับแขกนี่อีกส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเปิดที่เมื่อกี้เข้ามานะก็เปิดโล่งเนาะแต่อันนี้นี่เขากั้นไว้เพื่อความ
เปิดให้ดูว่าตัวนี้คือเขาใส่เป็นฉากพลาสติกไว้
ใช่
แล้วก็ฉากพลาสติกพวกนี้ข้อดีคือไม่ต้องเจาะตัวบ้านมันไม่เสีย
ครับผม
นะครับแล้วก็ใช้ง่ายออกง่ายคือ
อืม
สมมติเราเข้ามาเราอยากเปิดแอร์ห้องนี้สามารถกั้นตัวนี้ได้เลย
ครับผม
นะครับก็กั้นเป็นโซน private เพราะโซนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นโซนที่แบบคนในครอบครัวใช้อยู่กันละ
ครับ
นะครับมา
นี่เข้ามานี่ก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยบอกได้เลยว่าอย่างที่ผมบอกบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับพื้นที่ใช้สอยมากเลยทีเดียวเนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นโซนแบบ
ถูก ถูก ตั้งโต๊ะอาหารตั้งโต๊ะทานข้าวนะผมว่าเหมาะนะตรงนี้นะ
อืม ครับผม อ่า อันเนี้ย ถัดเข้ามาตรงเข้ามาเลยเนี่ยเขาจะทำไว้สองระบบนะ
อ่ะ ก็เป็นครัว ครับ
ก็คือเป็นห้องครัว อันนี้น่าจะเป็นพวกจัดเตรียมอาหารหรือห้องทานข้าวก็สามารถทำได้เป็นอ่าครัวเล็กๆวางเตาไมโครเวฟอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ถูก ใช่ อาจจะเป็นเอาไว้อุ่นอุ่นอาหาร
อืม
ตรงนี้นะพอส่งมาปุ๊บอาจจะเข้ามาจัดตรงนี้จัดวางเป็นห้องทานอาหารห้องใช้สำหรับ
ครับผม
ใช้กิจกรรมสันทนาการกับครอบครัวทำกับพงกับข้าวเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะ
อ่า ครับผม ซึ่งเนี่ยเขาจะทำไว้อย่างที่สองห้องอย่างที่บอกแล้วเนี่ย ห้องครัวด้านใน นี่ส่วนนี้จะเป็นห้องครัวด้านนอกนะครับ เขาก็จะทำเป็นอ่าครัวเป็นบิ้วปูนนะครับ ปูด้วยกระเบื้องลายอ่าลายลายไม้สีครีมอ่ะสวยงามเลยทีเดียวครับนี่ ค่อนข้างจะใหญ่ยังไม่พอนะครับ อันนี้พามาทางนี้ก็พามาดูทีเดียวเลย นี่จะเป็นส่วนเติมตอนต่อเติมของหลังบ้านนะครับ นี่ ก็จะเป็นโซนพวกซักล้าง หรือ อ่าใช้เก็บข้าวเก็บของ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าต่อเติมไว้โอ้โห หลังคงหลังคาเรียบร้อยดีมากครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังเข้ามาชมไลฟ์ของ AM Asset วันนี้นะครับ วันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองหินหนองห้านะครับตำบลท่าเสานะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมมากถึงสี่ร้อยตารางเมตรเลยทีเดียวนี่ครับผม
ครับ ต้องย้ำว่าเฉพาะตัวบ้านเนี่ยสามร้อยห้าสิบเนี่ยใหญ่มากนะ
ครับผม
ใครที่ต้องการครอบครัวใหญ่พื้นที่ใหญ่ ตอบโจทย์นะครับ เพราะ
ครับ
ทุก อย่างที่เขาใช้ผมเท่าที่เมื่อกี้ที่หายไปไม่ใช่อะไรนะเดินดูวัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้
อ่า
ดีนะครับ ของดีนะครับปูนเต็มหนาเต็มรอยร้าวไม่มีเลย
ครับผม นี่นี่อันเนี้ยเป็นอีกห้องหนึ่งที่เราไม่ได้นับเป็นห้องห้องนอนนะ
นะ
แต่จริงๆอะสามารถกั้นเป็นห้องนอนนะ
ผมว่าตรงนี้นับเป็นห้องนอนได้เลย ใส่ประตูคือจบเลยพี่โอ
อ่า ใช่ถ้าใส่ประตู
คือถ้าท่านใดมีผู้เฒ่าผู้แก่
แต่ ใช่
มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน
แต่เห็นเห็นห้องนี้เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกเอาไว้เก็บของเก็บเสื้อผ้า
ใช่แต่ถ้าสำหรับเจ้าของใหม่
อ่า ครับผม
ท่านใดมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน ครอบครัวใหญ่ ผมแนะนำห้องนี้
บ้านหลังนี้ผมบอก
ไม่ต้องเดินขึ้นบันได
ผมบอกเลยเลยว่า
สบายใส่ประตูเดียวจบ
เป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำก็คือสามห้องนอนที่เขากั้นประตูเรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีห้องอย่างเนี้ยอีกสอง
อ่า ผมว่ามันต้องตีเป็นสี่ต้องตีเป็นห้านะ
จะกลายเป็นห้าเป็นห้าห้องนอน
ผมว่าตรงนี้มันจะมันต้องเป็นห้องนะพี่อันนี้เหมาะสำหรับท่านใดที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน
ครับผม อ่า
เหมาะมากๆ อ่ะ น้องเบสพาเดินดูหน่อย
อ่า พาพามาชมนะครับ
ใช่
อ่า ด้านห้องนี้ครับ ก็จะมีหน้าต่างติดกับ
ส่วนหน้าบ้าน
บริเวณหน้าบ้าน เป็นสวนเป็นอะไรเงี้ย
ใช่ผมจะบอกว่าถ้าเกิด เรามีพ่อมีแม่มีตามียายที่อยู่เป็นสูงอายุท่านเดินขึ้นลงไม่ไหวนะ
ครับผม
พี่โอมาอยู่ห้องนี้
อ่าสบายสบาย
เขาท่านจะได้มองสวนตรงหน้าบ้านได้ด้วย เนี่ย
อ่า เปิดหน้าต่างรับลม
อากาศ อากาศถ่ายเท คือใครไปใครมาเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเขาอยากเห็นอยากอะไรเงี้ยเนาะได้เนี่ยเหมาะมากๆห้องนี้คือ
อ่า ครับผม
ท่านใดมีผู้สูงอายุ มี พ่อแม่อายุเยอะแล้วตายายเยอะห้องนี้ ผมว่ากำลังดีกำลังดูแลง่ายนะครับ
ครับผม อ่า
ก็เป็นสามคูณสี่เมตรนะครับ ห้องนี้
ครับผม
กำลังสวยนะครับ
ถัดจากห้องรับแขก ห้องครัว ห้องนอนชั้นล่างนี่เลย
ครับ
ห้องน้ำสำหรับ
ใช่
ใช้ส่วนชั้นล่างนี
ใช้รวม
่
ผมถึงบอกว่าทำไมห้องนี้เหมาะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เพราะมันอยู่ที่ห้องน้ำด้วย
ห้อง ใกล้ ใกล้ห้องน้ำนี่
ใช่พี่
ห้องน้ำนะครับ ให้พื้นที่ใช้สอยไว้กว้างมากนะครับ
โอ้สุขภัณฑ์
ครับผม ยังใหม่
เป็น American Standard นะครับ
<laughs> ครับผม อ่า
มี sink มีติด
ก็
rain shower ไว้ให้นะครับ
ครับผม
กระเบื้องกระปูไว้ให้เรียบร้อย โอ้โห มีแยกโซนเปียกแห้งด้วย
ครับ
โอ้ครบครบ
แหม ถือว่า
บ้านบ้านเหมือนใหม่มากเลยมือสองเหมือนเขาไม่ได้
ครับผม
แบบอยู่น้อยมากนะหลังนี้
คือใช่อยู่ในบ้านครับผม
ใช่ไปเดี๋ยวพาไปดูชั้นสอง
ก็ เสร็จจากห้องชั้นล่างไปละนี่พาชมบันไดขึ้นชั้นสองเลยนี่
ครับ โอ้บันไดสวยนะเนี่ยที่ผมบอกยูมิเกะหายไปไม่ใช่อะไรมาเดินดู
บันไดนะครับ นี่บันไดก็จะเป็นราวสแตนเลสนะครับอ่าครอบ
ครับแต่ลูกไม้เนี่ยเป็นลูกจริงนะ
อ่าครอบด้วยไม้นี่ครอบด้วยไม้
ใช่ คือมันจะไม่เลี่ยนพี่โอคือถ้าเป็นไม้แล้วตัดด้วยพวกนี้คือมันมันก็จะไม่เลี่ยนนะครับแล้วก็ลูกบันไดไม่ได้ชันเลยนะครับเป็นบ้านสองชั้นที่บันไดนี่เดินเต็มเท้าแบบสบายๆนะครับแล้วก็ติดกันลื่นไว้เรียบร้อยนะ
อืม ใช่ใช่ ครับผมขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งนะครับด้านล่างของเราจะให้โทนสีเหลืองอ่อนๆนี่ขึ้นมาในบรรยากาศนี่ก็จะเป็นปรับเปลี่ยนเลยนะครับ
ครับ ครับ ใช่
อ่า
ก็ขึ้นมาเจอตรงแรกก็ห้องพระ
ของพระเลยครับผมนี่
ตรงนี้นะอ่ะ ห้องพระก่อนเลยเข้ามาก็เจอจุดโถงของบ้านก็ห้องพระ
ห้องพระนะครับ
ในส่วนที่โซนนี้ก็เป็นโซน private ละก็จะมีแต่เฉพาะครอบครัวนี่แหละ
ครับผม
นะครับที่ได้ขึ้นมาหรือว่าอะไรก็โซนเข้ามาก็ต้องห้องพระก่อนเลย นะครับก็ชั้นสองที่ประกอบด้วยยังไงบ้างพี่โอ
อ่า ชั้นสองอ่ะก็ด้วยประกอบไปด้วย สี่ห้องนอนไอ้ในกันกันนี้ก็เป็นสี่เลยละอ่าสี่ห้องนอนหนึ่งห้องพระหนึ่งห้องน้ำ
อ่า อ๋อ
ครับผม
โอเคครับห้องนี้ก็นับเป็นที่หนึ่งแล้วกันเพราะแค่กั้นประตูคุณก็ได้ห้องนอนเพิ่มละหรือว่าถ้าคุณอยู่กันไม่เยอะห้องนี้สามารถทำเป็นห้องฟังเพลงดูหนังใช้ทำกิจกรรมกับครอบครัวที่แบบเป็น
อ่า ครับผม อ่า
private จริงๆนะครับคุณสามารถมาอยู่ตรงห้องจุดนี้ได้หรือว่าท่านใดที่ทำงานบ้างานอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ ผม อ่า
ใช้สามารถมานั่งดื่มกันได้
ครับผม
เอ๊ะ
อืม
มันงานเหรอพี่ <laughs> งานดื่มนี่ทำงานไหม
หรืออาจจะมานั่งทันนาเอ่อสันทนาการคิดเลขอ๋อครับผม
<laughs> ไม่เนี่ยทำงานเนี่ยผมว่าเหมาะเหมาะ เหมาะครับห้องนี้คือเพราะมันมีระเบียงอยู่ด้านหน้าด้วยแล้วมองเห็นใครไปใครมา
ครับผม แล้วที่สำคัญอ่ะตำรวจจะถึงตัวเรายากมากเพราะอยู่ชั้นสอง
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อ่ะ
ไม่ห้องนี้โอ้ใช้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างพี่โอ
นี่
ถ้าใครไม่กั้นเนี่ยใช้เป็นห้องดูหนังฟังเพลงกับที่บ้านเลยครอบครัว
เฮ้ยลมเย็น เฮ้ยลมเย็นมากๆเลยเนี่ย
ใช่แล้วก็ตามแถวนี้ก็ดูดิ
เฮ้ย ออกมานี่โหวิวภูเขาเลย
ใช่แล้วแล้วก็ดูตามแถวนี้คนอยู่จนเต็ม
โอ้โห ครับผม
คุณคุณมาอยู่อ่ะไม่เปลี่ยวแน่นอน ครับไฟฟ้าประปาก็ครบหมดละนะ
อ่าครับผม
ไปก็อ่ะเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดถึงเดี๋ยวพูดถึงชั้นสองหน่อยเพราะเมื่อกี้เดินขึ้นมาเนี่ยยอกยังไม่ได้พูดถึงตัวตัววัสดุอุปกรณ์นะครับตัวพื้นให้เป็นแกรนิโต้นะครับเป็นหกสิบคูณหกสิบเป็นลายไม้นะครับตัวฝ้าก็เป็นระบบซีไลน์นะครับเป็นแบบฉาบเรียบระบบไฟเป็นดาวไลท์ติดด้วย
เอาเดี๋ยวรีบหน่อย ครับผม อ่าวัสดุ อ่า ครับผม
ไม้มอบนะครับตัดเป็นสีโอ๊กดำนะครับสวยๆนะครับและ ที่สำคัญก็จะมีเป็นพวกผ้าม่านพวกอะไรเขาใส่ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
อ่า ครับผมอ่ะพามาดูห้องนอนนี่ห้องนอนที่สองพามาดูทุกห้องเลยห้องนอนชั้นบนบอกได้เลยว่า พื้นที่แต่ละห้องอะใหญ่มากเพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นส่วนพักผ่อนส่วนส่วนตัว อ่า ก็ ค่อนข้างจะกว้างขวางนี่ สามารถเปิดชมวิวได้นะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะครับนี่ ก็จะเห็น รอบๆของอ่าเพื่อนบ้านเราบอกได้เลยว่าโซนนี้ค่อนข้างจะอยู่เต็มแล้วก็เพื่อนบ้านดีมากๆอืมครับผมไป นี่ถัดจากห้องนอนที่สองมาดูห้องนอนที่สาม นี่จะไปเร็วๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวเครื่องร้อน
แล้วพวกแอร์เนี่ยพี่โอ
ครับผม
พวกแอร์เนี่ย
พวกอะไรที่เป็นยึดติดอะที่ไม่ใช่โซฟาเนี่ยคือเขาแถมให้
แถมให้โอเคก็พวกอุปกรณ์ไฟฟ้ากันเนาะ
ครับผม ครับผม อ่าแต่ถ้าเป็นพวกอ่าโซเป็นพวกโต๊ะหมู่โซฟาเงี้ยก็ขออนุญาตเตียงอะไรเงี้ยเก็บออกครับผมเนี่ยก็จะเป็นอ่าโซนห้องนอนอีกห้องนึงก็จะได้บรรยากาศเหมือนกันครับเพราะแต่ละห้องอะ
ใช่ เขาเขาเขาก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนบรรยากาศไปนะ
ครับผม
ชอบวันนี้ชอบอยู่สีไหนด้วยไงก็ว่ากันนะครับ
อ่า ครับผมแล้วก็ที่สำคัญห้องนี้พิเศษอีกนิดนึงจะมีระเบียงนะ มีระเบียงนะครับเป็นห้องนอนใหญ่มีระเบียงครับออกมาสูดอากาศข้างนอกสบายๆอย่าง
ทุกห้องมี
อย่างที่เห็นนะครับโล
ทุกห้องคือบรรยากาศดีหมดอะผมว่านะ
ใช่ location นะครับอย่างที่บอกอ่ะเพื่อนบ้านดีอ่าสังคมดีติดถนนสามด้านรั้วรอบขอบชิดโอ้โห
ติดถนน
แล้วที่สำคัญอ่ะบ้านหลังใหญ่คุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับสำหรับหลังนี้ถัดจากห้องนอนที่สามนี่เลยห้องนอนที่สี่จะติดบริเวณส่วนของหน้าบ้านนะครับให้สีชมพูสวยงามนะครับอ่าครับผม สีชมพูสวยงามหน่อยครับโซนนี้ก็จะติด ทางด้านหน้าบ้านนะครับอ่าเปิดไปก็จะมองเห็นนี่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 เลยส่วนบริเวณหน้าบ้านนะครับใครมาเราก็สามารถเอ๊ะชะโงกดูใครมาหาเราอ่า ก็ บ้านหลังนี้ครับอย่างที่บอกอะโดยที่เขาอะ อ่าจะเป็นหลักๆก็คือสามห้องนอนสองน้ำแต่ตอนนี้
มันมันผมผมว่าตีเป็นห้องนอนไปเลยห้าห้องนอน
เป็น ห้าห้องนอนอ่าเป็นห้าห้องนอน
ใช่ครับเพราะห้องนี้มันจะถูกตีเป็น master bedroom
ครับผม
เพราะห้องห้องนี้คือก็จะสามารถ con connect กับห้องน้ำนี้ได้
อ่าครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวพอพี่โยพาเดินเข้าไปดูในห้องน้ำเลย
อ่าถัดจากห้องนอนละนี่เป็นห้องน้ำ
ครับแต่ห้องน้ำห้องนี้ก็คือเป็นห้องน้ำชั้นสอง
ครับผม ครับผม
ก็จะสามารถ connect กันได้ connect กับใช้ร่วมกันแต่ห้องนี้ข้อดีของพิเศษคือสามารถเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปได้
อ่า ครับผม
ครับ
นี่ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ครับ AM assets ของเราพามาชมบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับอยู่ที่ตำบลท่าเสานะครับบ้านหนองหินหนองห้านะครับเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นห้าห้องนอนสองห้องน้ำปูบนเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณสี่ร้อยกว่าตารางเมตรอ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านด้านล่างดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันด้านล่างนะครับก็ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ผมแนะนำลองมาดูหลังนี้นะครับก็
อ่า
ตัวบ้านหลักดี
ดีมาก
นะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะ
ครับ
แล้วก็สภาพตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างพร้อมเข้าอยู่นะครับ
อ่า
ที่สำคัญวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเขาจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มไว้ให้นะพี่โอ
ใช่
ออกแบบค่อนข้างดีสวยเลยล่ะ คือถ้าเกิดใครเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะๆนะครับ
อ่า
ผมแนะนำลองมาดูหลังนี้อ่ะพี่โอ
ครับผม
ก็สำหรับหลังนี้เจ้าของเขาตั้งราคาไว้เท่าไหร่
นี่ สำหรับหลังนี้นะครับเจ้าของเขาสร้างอยู่เองจริงๆแล้วอยู่ได้ประมาณไม่ถึงปีด้วยอ่า
ครับ ครับ คือเขาไม่ได้เป็นอะไรนะเขา
เขาไม่ได้เป็นอะไรเจ้าของยังอยู่ดี
เขาแค่ย้าย เขาแค่ย้ายไปอยู่อยู่กับลูกหลานที่อำเภอปากท่าอันนี้เราบอกเลยนะครับ
ครับครับผม เป็นบ้านมือสองที่เหมือนมือหนึ่งนะครับ
ใช่ คือพวกสีพวกอะไรมันก็ตามกาลเวลา
ครับผม
นะพวกสีลงสีรั้วแล้วมาเก็บได้เล็กๆน้อยๆนะครับ แนะนำให้ดูตัวพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันคุ้มมากๆนะครับ ถ้าตีเราตีเป็นบ้านมือสองที่ธนาคารให้กันตอนนี้นะ
ครับ
ถ้าเกิดธนาคารปล่อยตารางเมตรละหมื่นสอง
อ่ะก็คูณลงเอาคูณลงเอา
คูณเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผมสำหรับ
โรงจอดรถตารางเมตรละแปดพัน
อ่า
อันนี้ผมผมตีให้ตามที่ธนาคารประเมินราคาให้นะ
อ่า
ประมาณนี้อาจจะเผื่อท่านใดเอาไปประเมินของตัวเองได้นะครับ พวกรั้วพวกอะไรเนี่ยนับไปเลยช่องละ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน
ครับผม
คุณนับเอาตามวัสดุอุปกรณ์นะครับ
อ่า
ราคาประเมินท่วมๆแน่นอนสำหรับหลังนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยเยอะ
แน่นอน ครับผม
บ้านสองชั้นโรงจอดรถแยก พื้นที่ใช้สอยเยอะๆแบบนี้ ตัวเมืองอุตรดิตถ์ใกล้บายพาสใหม่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบๆในราคา
ครับ ในราคาเพียงแค่สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทโอ
คุ้ม้นะ
แล้วราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ราคานี้พร้อมโอนด้วย
ผมบอกได้เลยว่าพร้อมโอน
รับประกันว่าไปสร้างใหม่ไม่ได้แน่นอน คุณมาคุณมาเก็บงานสี
ไม่ได้ เอาดีกว่า
สำหรับหลังนี้นะเราถ้าเราขายตามสภาพเลยนะคุณมาเก็บงานสี
ใช่ ครับผม
มาเก็บความเรียบร้อยให้มันเหมาะสำหรับตัวคุณ
ครับ
อ่า ผมว่าเต็มที่นะ ไม่เกินหนึ่งแสนไม่เกิน
อ่า ครับผม
นะครับ เอางี้ดีกว่าไม่เกินนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบเปลี่ยนสีทั้งหลังหรือว่าอะไรแต่แต่ถ้าเก็บแค่ความเรียบร้อยเนี่ย
ก็
ประมาณผมว่าไม่เกินแสนบาทเนี่ยคุณแบบโอ้โหอยู่ได้สบาย
ผมก็อย่างที่บอกครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่พื้นที่ใหญ่แล้วที่สำคัญอ่ะอุปกรณ์ใช้สอยหรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆอ่ะเป็นของดีแน่นอนเพราะว่าเจ้าของ
ครับ ถูกต้อง จัดหนักจะเต็มเลยเนี่ย
เจ้าของสร้างอยู่เองนะครับผมบอกได้เลยใครที่กำลังมองหาแบบบ้านที่มีพื้นที่แบบโอ้โหครอบครัวใหญ่หลังนี้เลย
ใช่ พวกประตูประตูรั้วช่องรั้วต่างๆเนี่ยไม่ใช่งานเหล็กนะครับงานสแตนเลสนะสแตนเลสทั้งหลังนะครับ
ครับ ครับผม อ่า
หลังนี้นะครับ ก็ฝากหลังนี้ไว้ด้วยสำหรับหลังบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังใหญ่ในชุมชนบ้านหนองหิน นะครับซอยตัวนี้ก็เข้าออกได้หลายทางนะ
ครับผม
บ้านหนองหินหนองห้าซอยสี่ถ้าใครมาไม่ถูกก็เข้าบายพาสมานะครับ
อ่า
ก็มาอยากดูชมบ้านก็โทรติดต่อพี่โอได้นะครับ
ครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถนัดเข้าชมได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง
ครับ
หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะครับหรือจะเป็นช่องทางไลฟ์ที่ของ
ถูกต้อง
Facebook ที่ของเรากำลังไลฟ์อยู่ก็สามารถทักฝากข้อความไว้ได้เนาะหรือจะเป็นช่องทางไลน์ช่องทาง
ครับ ใช่ ใช่ใช่
YouTube ก็ฝากไปกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพราะจะมีอ่าซับดีๆเดี๋ยวไปดูไลฟ์ย้อนหลังของเราก็ได้อ่าครับผม
ครับ ที่ที่บอกอะเหมือนที่ดินแปลงนั้นนะที่เราไม่รับมา ไม่ทันได้ลงเลย
ครับผม
ออเดอร์กันไว้
อ่า
ก็เดี๋ยวรอโอนไปละ
ครับ
เรียบร้อยนะครับ ก็ท่านใดที่ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ มีบ้านสวยๆแบบนี้ครับ มีที่ดินสำหรับการลงทุนในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ไปกดติดตามทุกช่องทางของเอ็ม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากช่องทาง
เอสที่พี่โอบอกไว้แล้ว
TikTok นะครับ ถ้า
<laughs>
ครบผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนนะครับเรามีของรางวัลแจกนะครับ
แจกทอง
ครับผมตอนนี้มีแล้วนะครับพันกว่าคน
เส้นนี้อ่ะ
ขาดอีกเก้าพัน ฝากติดตามด้วย
เอางี้อ่ะ ใครไปกดติดตามเป็นคนที่สองพันสามพันนะ ถ้าลงเลขพันนะเราแจกทองพี่โย
ตายละตอนนี้รู้ไหม
ฮะ
ผมจะไม่บอกว่าตอนนี้หลักพันอีกสองพันอ่ะขาดอีกกี่คนถ้าใครมากดติดแล้ว
อ่ะมากดมากด
ถ้ากดปุ๊บเดี๋ยวผมเปิดเลยผมว่าวันนี้น่าจะถึงสองพันอ่า
ตรงนะ อ่า อ่า ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่โยแจกทอง
อ่าครับผม
ทองทองทองพ่อโย
ของนี่นะของที่ใส่อยู่นะ
ทองพ่อโย ทองพ่อโยนะครับอ่ะโอเคก็ท่านใดที่ดูใน
ครับผม
YouTube อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะครับเดี๋ยวผมไปแปะภาพมุมสูงลองเบนไปแปะภาพวิดีโอมุมสูงสวยๆ
ครับผม
ไว้ให้นะครับก็ก็ฝากหลังนี้ไว้ด้วยสามล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับก็เดี๋ยวให้น้องเบนแผนให้ดูอีกสักหนึ่งรอบหลังใหญ่หลังโตแบบนี้
ครับผม อ่ะ
คุ้มๆแบบนี้มีที่ไหนมีที่
ครับผม
เอ็ม เอส นะ
อ่ะ
ครับผมมีพี่ว่ามีฝากไหม
อ่ะ สุดมือสอยก็ปล่อยวาง
ครับ
สุดหนทางก็ปล่อยมือ
คมจัด
ครับผม
คนเราจะมีความสุขได้มันก็ต้องปล่อยวางนะเอาเท่าที่มันพอดีแล้วก็
ครับผม
คิดน้อยก็นั้นน้อยนะฮะ
<laughs>
คิดเยอะก็เจ็บเยอะ
ฝากด้วยนะครับ
ก็ฝากสำหรับแฟนแมนยูด้วยนะอย่าไปคิดเยอะ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.